สวัสดีค่ะ วันนี้มุมเกษตรพาเพื่อนๆมาดูมุมลิลลี่ที่สวนมุมเกษตรอีกแล้วนะคะ เอ่อลิลลี่ชุดนี้เป็นลิลลี่ที่มุมเกษตรปลูกไว้กลางแดดนะคะ แล้วก็เขาเริ่มบานแล้วก็กลีบดอกเขาก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหานะคะ ก็เลยย้ายเขามาไว้ใต้ต้นตะขบนะคะ ก็วันนี้เขาเริ่มบานกันเยอะขึ้นนะคะ มุมเกษตรก็เลยจะพาเพื่อนๆมาดูนะคะ ตัวนี้เนี่ยสีเขาออกสีเหลืองนะคะ สีเหลืองนวลๆสวยมากนะคะ ตัวนี้เนาะ ดอกนี้จะเป็นดอกที่เขาบานวันแรกนะ ดอกที่สองอยู่มุมโน้น ดอกที่สามนะคะ ถ้าเขาบานแรกๆเนี่ยสีเขาก็จะออกนวลๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาบานนานวันเข้าเนี่ยสีเขาก็จะเข้มขึ้นนะคะ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้เขาชื่อน่าจะอ่านว่า เมนดาโลนะคะ ไม่รู้ว่าอ่านถูกต้องหรือเปล่านะคะ ตัวนี้เนาะ ใครที่ชอบสีเหลืองนะคะ ควรที่จะมีตัวนี้ไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวฝั่งนี้เดี๋ยวขอหมุนแป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะ ตัวนี้ก็เป็นสีเหลืองอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เขาจะเหลืองไม่เหมือนตัวเมื่อกี้เนาะ แล้วก็ขนาดดอกเขาจะใหญ่กว่านะคะ ตัวนี้เนี่ย เอ่อ กลีบดอกของเขาจะใหญ่กว่าเนาะ แล้วก็กลางดอกเขาจะเป็นสีเหลืองนะคะ แต่ว่ารอบนอกเขาจะออกเป็นสีขาวนะคะ เหมือนกับว่าเขาสะท้อนแสงได้นะ สำหรับตัวนี้นะคะ ตัวนี้ใครที่ชอบสีเหลืองสีขาวนะคะ ควรที่จะมีไว้สะสมเลยนะคะ เทียบกับตัวข้างหลังเดี๋ยวมุมเกษตรขอ อ่ะ เห็นไหม ตัวเมื่อกี้เนี่ย เมนดาโลเมื่อกี้เนี่ยสีเขาจะออกเป็นเหลืองนวลทั้ง ทั้งกลีบเลยนะคะ ส่วนตัวนี้เนี่ยจะออกเป็นสีขาวรอบนอกนะคะ แล้วก็ด้านในเขาเนี่ยจะเป็นสี เอ่อ สีเหลืองนะคะ เอ่อ เกสรเขา เกสรตัวผู้เขาใหญ่มากนะ ตัวนี้เนาะ ส่วนเกสรตัวเมียเขาค่อนข้างที่จะเล็กนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ ก็ตัวนี้ชื่อ ขอดูชื่อนิดนึงนะคะ เซลมิล่าหรือเปล่านะคะ มุมเกษตรก็อ่านไม่ค่อยเก่งนะคะ อ่ะ เพื่อนๆก็ลองอ่านเองแล้วกันนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ น่าสะสมเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยดอกเขาใหญ่มาก มุมเกษตรชอบอะไรที่แบบ ดอกใหญ่ๆนะคะ อ่ะ แล้วก็จะมีอยู่อีกสองต้นนะคะ ที่เขายังไม่บาน เดี๋ยวถ้าเขาบาน มีเยอะเลยที่เขายังไม่บานนะคะ เดี๋ยวถ้าเขาบานในมุมเกษตรจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวดูดอกชั้นเดียวไปก่อนนะคะ กระถางนี้บานอยู่ต้นเดียวนะคะ ต้นนี้ ชื่ออะไรเนี่ย สวยมากนะคะ สำหรับต้นนี้นะคะ ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่มุมเกษตรชอบนะคะ สีดอกเขาเนี่ยจะเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็ตรงกลางกลีบเขาเนี่ยจะออกเป็นสีชมพูนะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูชื่อของเขานิดนึงเนาะ ชื่อของเขาคือ น่าจะอ่านว่านิ่มๆหรือว่านิ่มๆนะคะ เดี๋ยวนะ อ่ะ เนี่ย N Y M P H นะคะ ก็เพื่อนๆลองอ่านดูแล้วกันนะคะ สำหรับตัวนี้เนาะ ตัวนี้เห็นไหม อ่า เขาสวยมากนะคะ เกสรตัวผู้เขาค่อนข้างที่จะเล็กนะคะ ตัวนี้เกสรตัวเมียเขาก็ใหญ่กว่านะคะ ตัวนี้เขาคือ โปรฟันโด น่าจะอ่านว่าโปรฟันโดหรือเปล่านะคะ ตัวนี้นะคะ อ่ะเขากำลังจะบานนะคะ เดี๋ยวถ้าเขาบานเนี่ยมุมเกษตรจะมาอัปเดตความสวยงามของเขาให้เพื่อนๆดูนะคะ แต่ดูที่เกสรตัวเมียเขาแลบออกมาแล้วเนี่ย วันนี้เขาน่าจะบานแหละนะคะ อ่ะเห็นไหม อาจจะโฟกัสไม่ค่อยได้นะคะ แล้วก็จะมีพวกนี้นะคะ พวกนี้จะเป็นพวกดอกซ้อนนะคะ ที่มุมเกษตรทำเอ่อกลีบเขาไหม้นะคะ ไหม้ตั้งแต่ที่เขายังเป็นตุ่ม เขายังเป็นตุ่มดอกนะคะ ทำให้ตอนที่เขาบานออกมาเนี่ยก็คือกลีบเขาจะเสียตรงปลายๆ ยอดๆแบบนี้ทุกทุกดอกเลยนะคะ เห็นไหมอ่าแต่เขาก็ยังคงความสวยงามอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆปลูกลิลลี่นะคะ ที่เมืองไทยยิ่งถ้าเป็นช่วงฤดูร้อนนะคะ เราควรที่จะเอามาไว้ในร่มลำไรนะคะ หรือว่าถ้าจะปลูกข้างนอกก็ควรจะพลางสแลนให้เขานิดนึงนะคะ จะช่วยให้กลีบดอกของเขาเนี่ย ไม่ไม่ไม่เสียหายนะคะ ไม่ไหม้นะคะ แล้วก็เวลาเขาบานมาจะได้สวยงามนะคะ ต้นนี้มุมเกษตร ทำแท็กหายนะคะ ต้นนี้นะคะ อ่า เป็นดอกซ้อนนะคะ อ่ะ เนี่ย ต้นนี้มุมเกษตรถ่ายเพื่อนๆดูน่าจะถ่ายแล้วนะคะ ก็กลีบดอกเขาร่วงหมดแล้ว มีดอกนี้ที่เขากำลังจะบานนะคะ ต้นนี้เขาบานวันแรกนะคะ กลีบดอกเขาก็เสียหายนะคะ เห็นไหม เขาเสียหายเพราะว่ามุมเกษตรไม่ได้ย้ายเขามาไว้ในร่มลำไรตั้งแต่ต้นนะคะ พอเขาเสียหายแบบนี้เนี่ยก็คือเราก็แก้ไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าเขาเสียตั้งแต่เขาเริ่มเป็นตุ่มดอกนะคะ ตัวนี้นะคะ กลีบดอกเขาก็เสียหายเหมือนกันนะคะ เห็นไหมอ่ะเดี๋ยวเราต้องลุ้นดูดอกนี้นะคะ ว่าเขาบานมาจะเป็นยังไงนะคะ แต่ละตัวนะคะเขาก็จะมีสีที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ชื่อ พวกเอ่อ พวกดอกซ้อนนะคะเขาก็มีชื่อของเขาเหมือนกันนะคะ ตัวนี้คืออิลิน่า อิลิน่าคือดอกนี้นะคะ เดี๋ยวโฟกัสนิดหนึ่งนะ อิลิน่าคือดอกนี้นะ ถ้าใครที่ชอบสีนี้นะคะ หาซื้อได้ชื่ออิลิน่านะคะ พวกดอกซ้อนเนี่ยเวลาเขาบานมานี่จะเหมือนดอกไม้ปลอมเลยนะคะ สวยมากนะคะ แล้วก็ดอกเขาจะเยอะนะคะ เป็นพวงเลยนะคะ ตัวนี้ สีจะอ่อนกว่าตัวเมื่อกี้นะคะ เขาชื่อ อิลีน่าไม่น่าใช่อิลีน่านะตัวเนี้ย เดี๋ยวมุมเกษตรต้องดูแท็กว่าผิดหรือเปล่า โอ้โห ดูสิ ไปดันจนกลีบดอกเขาหลุดนะคะ อ่ะ ไม่เป็นไรทิ้งไปนะคะ อิลีน่า น่าจะเป็น ทำไมชื่ออิลีน่า อ่ะเขาอาจจะเป็นอีลีน่าก็ได้นะคะ ก็ดอกนี้เป็นดอกสุดท้ายสีเขาก็เลยอ่อนนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวสีขาวนะคะ สีขาวออกชมพูละเลือนะคะ ตัวนี้สวยมากมุมเกษตรชอบนะคะ ตัวนี้นะคะ ตอนที่เขาเพิ่งบานเขาจะออกเป็นสีขาวออก ออกเขียวๆนะคะ แล้วเวลาที่เขาบานจนสุดเนี่ยจะเป็นฟอร์มประมาณนี้นะคะ อ่ะ แล้วเขาบานมาจะเหมือนดอกไม้ปลอมนะคะ สวยมาก สวยจริงๆนะคะ ชื่อของเขาคือ น่าจะอ่านว่า Kendra นะคะ K E N D R A นะคะ พวกดอกซ้อนนะคะ ใครที่ชอบ อลังการดอกเยอะๆเนี่ยจะต้องเป็นพวกดอกซ้อนนะคะ เพราะว่าดอกซ้อนเนี่ยเวลาเขาบานจะเป็นช่อๆนะคะ แล้วก็ยิ่งถ้าเราเลี้ยงเขาดีๆเขาสมบูรณ์มากๆนะคะ เขาบานแล้วแบบเราเอาไว้ในร่มเวลาเขาเริ่มบานให้เราเอาไปวางไว้ในร่มนะคะ แล้วก็เขาบานคือเขาจะตามกันทันอย่างพวกนี้นะคะ เวลาที่เขาบานเนี่ยดอกนี้ยังไม่รวยพวกข้างบนเขาก็จะบานแล้วนะคะ เขาก็จะแบบเป็นช่อแบบอลังการเหมือนดอกไม้ปลอมเลยนะคะ แต่ว่าพวกนี้เนี่ยก็คือเขาบานหลายวันแล้วก็มุมเกษตรไม่ได้เอาเข้าร่มนะคะ พวกที่เขาบานก่อนเขาก็จะร่วงไปนะคะ ทำให้เขาเราไม่ได้เป็นเราไม่ได้เห็นเขาเป็นช่อนะคะเนาะ ก่อนจะจากกันเรามาดูดอก ตัวนี้เป็นดอกเดี่ยวเขาเรียกว่าดอกกลีบชั้นเดียวอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เหมือนกับคล้ายๆกับตัวเมื่อกี้นะคะ แต่ว่าข้างนอกของเขาเนี่ยจะสีขาวกว่านะคะ สีขาวแบบขาวขาวบริสุทธิ์นะคะ แล้วก็ตรงกลางของเขาจะออกเป็นสีชมพูนะคะ ตัวนี้ก็สวยเหมือนกันตัวเมื่อกี้จะออกเป็นสีเหลืองไข่เนาะ ตัวนี้เขาชื่อซันสตาร์ไลท์นะคะ สตาร์ไลท์ตัวนี้เนี่ยใครที่ชอบดอกชั้นเดียวนะคะ ควรมีไว้สะสมเลยนะคะ จริงๆพวกนี้เนี่ยเป็นไม้ลิลลี่ต้นสูงนะคะ แต่มุมเกษตรไม่ได้บำรุงไม่ได้รดน้ำเขาขาดน้ำนะคะ เขาก็เลยต้นเตี้ยๆแล้วก็ดอกเขามาไม่ค่อยเยอะนะคะ ถ้าเพื่อนๆปลูกเนี่ยอย่าให้ขาดน้ำนะคะ ถ้าขาดน้ำเนี่ยเขาก็จะมีปัญหานะคะ ในเรื่องของดอกเขาก็จะมาไม่เยอะเนาะโอเค วันนี้เราเจอกันแค่นี้ก่อนนะคะสำหรับลิลลี่นะ หอมฟุ้งมากนะคะสำหรับโซนนี้นะคะ มุมนี้เขาดอกลิลลี่กำลังบาน แล้วก็กลิ่นกลิ่นดอกของลิลลี่เนี่ยค่อนข้างที่จะแรงเลยทีเดียวนะคะสำหรับมุมนี้เนาะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ